เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม KOF AllStar VNG กันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ดูภาพโดยรวมกันไปแล้วนะครับเนี่ยคือตัวละครนะครับที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะครับเลเวล 11 นะครับผมซึ่งก็ได้เพชรมาเป็นจำนวนไม่ใช่น้อยๆแล้วนะฮะ <laughs> มา EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันแบบบ้าคลั่งอย่างเดียวกันเลยนะครับผมอยากจะรู้ว่า rate การันตีของเกมนี้เนี่ยมันเกลือหรือเปล่านะครับก็ต้องให้ราชาเกลือเนี่ยเป็นผู้ทดสอบนะฮะ <laughs> มาครับเดี๋ยวมาดูที่รับสมัครกันดีกว่านะมาดู rate การันตีนะครับนี่ ตอนนี้เนี่ยถ้าผมสุ่ม diamond รับสมัคร10 ครั้งเนี่ยจะได้การ์ด SR ทั้งใบแน่ๆ1ใบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวการันตีกันดีกว่านะครับ การ์ด SSR เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีการันตีเลยนะครับที่ผมดูจากในนี้นะครับจะมีถึงแค่ การ์ด SR เท่านั้นนะครับ SR บวกนะครับทั้งใบ 2% นะครับ SSR เนี่ยรู้สึกจะได้เป็นเศษอย่างเดียวนะครับนี่ โอกาส drop เป็นเศษนะครับเดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับวันนี้เนี่ยผมกะจะสุ่มสักประมาณ 60 ถึง 100 ครั้งนะครับถ้าเวลาไม่มากเกินไปนะครับอยากจะรู้ว่าใน 100 ครั้งเนี่ยมันจะมี SSR เนี่ยออกสักตัวหรือเปล่าหรือว่าจะออกเป็นแค่เศษให้เราไปรวมนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาร่วมทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ <laughs> นี่นะครับ SSR ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกจะมีอยู่แค่2ตัวนะครับมี K นะครับกับทาชิบันะนะครับผมโอเคแล้วก็เป็นที่เหลือจะเป็นพวก SR บวกนะครับเรียวเคียวชินอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เป็น SR แล้วก็ระดับ R นะครับผมเนี่ยก็ดูได้นะ R นี่ผมไม่สนใจเลยนะผมสนใจเริ่มมาที่ SR เลยนะครับแล้วก็มา SR บวกนะครับผมเพราะว่า SSR เนี่ยผมยังไม่เคยเจอนะครับเดี๋ยวไว้ต้องมาลองลุ้นดูครับมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับราชาเกลือพร้อมแล้วครับผมกดไปเลยครับ10 ทีครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมมาไหมออกไม่ออกครับออกไม่ออก SR บวก ต้องออกแล้วSR นะครับผมอันนี้เนี่ยน่าจะได้จากการันตีเมื่อกี้นะครับที่ SR 1ใบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะใช่นะถ้าผมดูไม่ผิดนะฮะ โอเคได้มาแล้วครับ3ดาวนะครับ SR ตัวแรกครับผมโอเคนี่นะครับแล้วก็จะเป็นเศษ SR บวกนะครับส่วนมากนะครับนี่แล้วก็เศษ SSR นะครับต้องเก็บให้ได้150นะครับ50เศษนะครับผมจะได้ SSR 1ตัวนะครับกดสุ่มต่อเลยครับไม่รอแล้วนะ <laughs> ไปครับผมทีที่20ครับเวลาของเรามันยังอีกยาวไกลครับผมตัวอะไรโอ้โห SR นะบิลลี่นะบิลลี่นะครับผม เดฟนะครับราชากระบองทิศใต้นะครับสำหรับ SR ตัวนี้โอเคไปต่อครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ ขึ้น3ดาวเลยนะครับผมรอบนี้ก็ถือว่าเจ๊งนะครับผมเพราะได้ SR ตัวเดียวนะ แล้วก็เป็นที่เหลือจะเป็นเศษนะครับผมพวกตัว R SR SR บวกแล้วก็ SSR นะครับจากที่ผมดูมา 20 ครั้งแล้วเนี่ยรู้สึกว่า SSR เนี่ยจะไม่มีทางออกแน่นอนครับอาจจะออกเป็นเศษนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ ทีที่ 30ครับผมกดเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาไหมมาไหมออกไหมออกไหม ออกไหมโอ้โห SR นะครับผมเป็นสาย Attack นะครับนรกไร้ทางฟันแห่งสะบั้นนะครับผมโอ้โห หญิงสาวนี่ก็ไม่ใช่เล่นนับนี่ดูท่าครับโอ้โหนึกว่าเกมตู้นะฮะ <laughs> มาครับตัวต่อไปครับ3ดาวรู้สึกจะเป็น3ดาวหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด10เศษนะครับผมสำหรับ SSR ของเรานะครับพักหายใจหายคอกันแป๊บหนึ่งนะครับที่ต่อไปเนี่ยสุ่ม10ครั้งนะครับจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2,160 เพชรนะครับผมใครที่อยากสุ่มนะครับเก็บเพชรเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวตอนเปิดจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นโชว์นะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับรอเซิร์ฟเปิดจริงนะฮะโอเคกดใช้สูตรหน่อยครับเผื่อ SR บวกจะออกตัวนะฮะนี่ครับกดที่เติมไปแล้วกดออกอย่างรวดเร็วแล้วกดสุ่ม10ครั้งเลยครับผมมาครับออกไม่ออกครับออกไม่ออกครับมาครับต้องมาแล้วทีที่40โอ้โห SR นะครับรู้สึกว่า SR นี่เหมือนจะเป็นตัวธรรมดาหรือเปล่านะสำหรับผมนะเพราะว่ามันออกแทบทุกรอบนะครับนี่ skill ราชินีแส้นะครับผมเลือดไหลพุ่งโจมตีก็โอเคโอ้โหโอ้โหตีรัวตีรัว <laughs> ตีรัวบ้าคลั่งเลยนะครับโอ้โหเรา <laughs> ไปต่อครับ3ดาวครับเฮ้ย2ตัวเลยโอ้โหนี่แม่ไม้มวยไทยครับผมลมกดมวยไทยนะครับสาย attack นะครับโจ นี่อย่างเท่ปั๊บอย่างเท่โอ้โหเท่ไอตัวนี้เท่เลยเดี๋ยวไว้ต้องลองใส่ทีมซะหน่อยแล้วผมว่ามันเท่เลยนะครับ โอ้โหออก 3-4 ตัวเลยนะนี่ระดับ R นะครับผม โอเคระดับ R เราไม่ว้าวอยู่แล้วนี่แล้วก็ SSR นะครับตอนนี้มีอยู่30ตัวนะครับผมอยากจะรีวิวมากเลย เดี๋ยวรอผมสุ่มได้ครบก่อนละกันนะฮะก็ได้ SR มา2ตัวนะครับผมแล้วก็ R 1ตัวนะที่เหลือเป็นเศษทั้งหมดนะครับผม40ที ผ่านไปแล้วนะฮะทีที่50ครับมาครับผมขอพลังหน่อยครับทุกคนขอพลังหน่อยเรามากันครึ่งทางแล้วนะครับปึ๊บกดเลยครับ นี่กดทีเผลอส่วนมากมักจะได้นะครับรอ SR บวกอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะครับเฮ้ยโอ้โห พูดปุ๊บออกปั๊บพูดปั๊บออกปุ๊บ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 ออกปั๊บปั๊บพูดปั๊บปั๊บออกปุ๊บปุ๊บนะฮะ <laughs> ปรมาจารย์หมัดเมานะครับชินนะครับผมโอ้โห เอาเรื่องครับ4ดาวเลยนะครับสำหรับ SR บวกตัวนี้นะฮะนี่โอ้โหมันจะเท่ไปไหนอะเท่ไปไหนอะนี่โอ้โหนึกถึงเลยอะ โอ้โหเท่จริงๆครับเท่จริงๆอย่างเฟี้ยวครับโอ้โหดูได้4ดาวเลยนะฮะ นี่ดูครับ ผลแรงโน้มถ่วงเพิ่ม 11% นะครับผมลดความเร็วฟื้นฟู Energy ศัตรูนะครับ 12% ต่อเนื่อง8วินะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะถือว่าโอเคเลยนะครับ รอบนี้นี่ถือว่าไม่เจ๊งนะครับผมโอ้โหผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ <laughs> ไปต่อครับโอ้โหอย่างนี้ที่ใจชื้นครับ SR บวกมาอีกสักตัวดิ อีกสักตัวดิไม่ได้ SSR ไม่เป็นไรขอ SR บวกอีกสักตัวครับ ปึ๊บโอ้โหระดับ R นะฮะ <laughs> สุดยอดนักสู้ครับมาครับโอ้โหพี่บิลลี่นี่ รู้สึกนี่จะกลายเป็นเทพเกลือไปแล้วนะครับสำหรับพี่บิลลี่นะครับผมออกเยอะเหลือเกินนะครับเป็นสาย def ราชากระบองทิศใต้นะครับเดี๋ยวไว้ต้องเอาไปลองทีมหน่อยนะครับต้องดู skill ด้วยนะว่าตัวพี่บิลลี่เองเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์หรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้องไปลอง test ดูนะฮะ โอเคตัวต่อไป ทีที่70ครับผม อีก40ทีสุดท้าย SR ใหม่นะครับชิรานุอินะครับผมแอคสาย attack น้ำนินจาระบำกลุ่มสังหาร โอเคตัวนี้ผมก็ชอบนะเมื่อกี้นะครับ อันนี้สายระดับ R โอเค SR 1 ตัวนะครับผมแล้วก็ R 1 ตัวตอนนี้เนี่ย SSR เนี่ยเรามาเกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ56 ชิปแล้วนะครับเศษนะครับผมโอเค ทีที่80ครับผมพร้อมหรือยังครับทุกคนพร้อมแล้วกดเลยฮะมาครับจังหวะนี้ออกไม่ออกครับมันต้องออกสักทีแล้วแหละได้ตัวเดียวไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับปึ๊บโอ้โห ออกจริงๆครับออกระดับ R นะครับผม <laughs> แม็กซิม่านะครับ ตัวต่อไปเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วออกแล้วครับผมระดับ SR บวกนะครับออกแล้วครับผมสาย attack นะครับผมนักฆ่ากระหายเลือดนะครับเลือดไหล เป็นอะไรไม่รู้ว่ามันเกยขอบจอแล้วดูไม่เห็นนะครับ <laughs> นี่กรงเล็บครับผมอย่างเท่เลยครับแมดแมนนะครับนี่ดู skill ครับดูท่าด้วยครับดูท่าอย่างเท่นะครับอย่างเท่โอ้โหเฟี้ยวจริงๆครับนี่นักสู้ทั้งหมดผลเลือดไหลเพิ่ม 5.5% นะครับโอ้โหเอาเรื่องครับอย่างนี้นี่พวกสายแท้งนี่มีหนาวเลยนะพวกเลือดเยอะๆนะครับอันนี้ก็ไว้เน้นต่อสู้น่าจะเป็นสาย late game นะครับช่วงแบบว่า เวลเยอะๆหน่อยนะครับเลือดเยอะๆเนี่ยเอามาผ่านเลือดเนี่ยน่าจะดีนะครับสำหรับ SR บวกตัวนี้นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยไปสอนจัดทีมละกันโอเคทีที่90นะครับกดเลยครับผม SR บวกมา2ตัวแล้วนะครับนี่ผมเล่นให้ดูจริงๆเลยนะครับว่า rate มันออกประมาณไหนนะครับโอ้โหลมกดมวยไทยอีกแล้ว <laughs> โอ้โหรอบนี้ SR ตัวเดียวนะครับก็ถือว่าเจ๊งนะครับผม SR บวกไม่ออกนะครับทีสุดท้ายทีที่100นะครับผมพร้อมหรือยังครับทุกคนถ้าพร้อมแล้ว กดไปเลยฮะมาครับ มาครับออกไม่ออกครับออกไม่ออกออกไม่ออกโอ้โห แม่สาวผมแดงครับมาอีกแล้วครับรู้สึกตัวนี้จะตากผมตากฝนเยอะไปหน่อยนะฮะปอดเริ่มบวมนะครับ โอ้โหแล้วช้ำใจไม่พอ <laughs> โอ้โหลมแทบจับเลยเมื่อกี้100สุดท้ายฉลองนะครับเจ๊งครับผม <laughs> SR ออกตัวเดียวครับนี่ครับก็เล่นให้ดูแล้วนะครับ100 ครั้งนะครับผมออก SR บวกแค่1ตัวนะครับแล้วก็ SSR เนี่ยได้เศษมา63 เศษนะครับต้องลองดูเปิดจริงนะครับว่าตอนเปิดจริงเนี่ย rate การันตีเนี่ยมันจะออกง่ายกว่านี้ไหมแล้วก็ตัวเนี่ยจะมีเพิ่มเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับก็ต้องไปลองดูนะครับนี่แล้วเวลาเราสุ่มครบเหลือพวกนี้เนี่ยเขาจะมีของแจกด้วยนะเห็นไหมรางวัลนะ80 ครั้งได้อะไรบ้างโอเคก็ได้เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับงั้นก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่ม100 ครั้งนะครับสำหรับผมนะครับถือว่าเกลือนะครับถือว่า rate การันตีนะค่อนข้างเกลือนะครับแล้วก็ออกยากมากๆนะครับใน100 ครั้งนะครับต้องไปรอดูเปิดจริงอีกทีนึงละกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่เราได้มากันดีกว่านะครับนักสู้ของเรานะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมนี่ตัวนี้ที่เราได้มานะครับ4ดาวนะครับเริ่มต้นที่4ดาวเลยนะครับโอ้โหอย่างเท่ครับมาดู skill บ้างดีกว่าโอ้โหเยอะไปหมดนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวก skill ผ่านเลือดซะมากกว่านะครับผมโอเคแล้วดูอีกตัวนึงครับ SR อีกตัวนึงนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ออกไปทางแนวสายพวกแผดเผานะครับผมเนี่ยเห็นไหม พวก buff พวกอะไรอย่างนี้ debuff นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคทั้ง2ตัวนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นพวกตัว SR ปกตินะครับเดี๋ยวไว้ไปรีวิวเต็มๆคลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปอื่นๆดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มของผม100 ครั้งนะครับผม <laughs> ใครชอบนะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับผมโอ้โห ยุค 90 นี่คือที่สุดแล้วนะครับสำหรับ KOF นะครับผมใครเคยเล่นนะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างหน่อยนะครับว่าสมัยเล่นเนี่ยชอบเล่นตัวอะไรนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสวัสดีครับ